วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด Reload Token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ก็สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox นะครับใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้ผมจะรีวิวตัวละครนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแพงในอนาคตแน่นอนถ้าใครเป็นสาย trade นะครับผมซึ่งตัวละครนี้นั่นก็คือ Rias นั่นเองนะครับจากเรื่อง High School DxD น่าใช่เพราะจริงๆผมไม่เคยดู ก็เคยดูบ้างแหละ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็ยืม ID น้องคนนี้มานะครับขอบพระคุณมากๆเขาส่งมาเลยนะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับมีแค่ 2,000 ตัวในเกมเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวละครนี้นั้นมาจากอีเวนท์ที่ผมสอนทำไปนะครับสอนเล่นไปในวิดีโอที่แล้วๆนะครับก็สามารถไปย้อนดูได้ในช่องผมนะครับเป็นสอนวิธีการเข้าทีมนะครับแล้วก็เล่นอีเวนต์นะครับตัวเนี้ยนะครับได้จากการที่เราเปิดพุนะครับผมเปิดพุมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์กันได้ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าในพุน่ะมีตัวอะไรบ้างแต่ว่าหนึ่งในนั้นจะมีตัวนี้แน่นอนครับ Rias นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เปิดไปได้กันกี่ตัวแล้วแต่ว่านี่คือ1ใน 2,000 แน่นอนครับแล้วก็ตัวละครนี้แพงมากๆในอนาคตแน่ๆถ้าสมมติว่ามันเกมยังมีคนเล่นอยู่นะครับทุกคนครับในวิดีโอนี้ก็ขอคนละไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้อัลกอริทึม YouTube โชว์คลิปผมในหน้า feed ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับในการกดไลค์วิดีโอนะสำหรับตัวนี้นะครับผมเรามาดูครับว่ามันเป็นยังไงครับจริงๆมี blessing ด้วยนะครับให้ดู blessing กันก่อนดีกว่านะครับเรา equip blessing ไปปุ๊บ blessing จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือมีปีกนะครับผม มีปีกแบบนี้อันนี้ที่ น้องคนนี้ที่อยู่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมอลันคานะ น่าจะเป็นอลันคาใช่ไหมทุกคนผมไม่เคยดูบีดแบบจริงจังนะครับถ้าควินซี่น่าจะเป็นผ้าคลุมสีขาวนะเหมือนตัวของไอตัวแว่นนั่นนะครับโอเคนี่คือ blessing ของเขานะครับก็จะเป็นปีกแบบนี้นะครับถามว่าบินได้ไหมคงบินไม่ได้นะครับ อ่ะบินไม่ได้นะฮะโอเคเอาขออนุญาตเอา blessing ออกนะครับเนื่องจากว่าตัวละครมันก้มนะคราวนี้เรามาดูครับว่าตัวละครนี้นั้นเป็นยังไงนะครับตัวละครนี้เป็นเวล1นะครับผมเป็นเวล1ก็เขามีนี่นะตัว EXP นะแต่ว่าตัวนี้ต้องห้ามทำเวล175ครับทุกคนคือยิ่งตัวละครไหนที่ trade ได้ในอนาคตนะครับสามารถขายได้ราคาที่แพงมากๆถ้ามันเป็นเวล1บอกไว้ก่อนนะครับถ้าไปทำเวล175เนี่ยราคาตกแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนมากเขาสายสะสมในเก็บเวล1นะครับโอเคคิมสัน มัมมี่นะครับก็ตัวละครนี้นะครับก็ Rias นั่นแหละนะครับ damage นะครับอยู่ที่ 4,600 นะครับทุกคน4วิโจมตี1ทีระยะ 40 นะครับมี category มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับแล้วก็ boost damage 15% ถ้าเอาขึ้นไหลนะครับทุกคนค่าวางนะครับแค่ 500ธาตุไฟยืนพื้นนะครับ blessing ก็มีด้วยนะฮะทุกคนตอนนี้เขาล็อกไว้แล้วนะครับผมคิดว่าตัวละครนี้น่าจะแพงมากๆในอนาคตนะครับใครที่ซื้อขายกันราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันทีนะแต่ว่าตอนนี้คือยัง trade บอได้นะต้องอีเวนต์จบกันไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครนี้เป็น 6 ดาวคริมสันมัมมี่คิมสันมัมมี่นี่ฮะทุกคนครับก็ บัลลึมบัทึมพอสมควรนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็น Roblox นะมันก็จะเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ โอเคนี่คือ Rias นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวละครนี้นะครับมันจะเก่งขนาดไหนครับเนื่องจากว่ามันเป็นตัว limited ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ได้จากแคปซูลเขาเรียกอะไรแคปซูล firework เรียกแคปซูลได้ไหมผมอยากให้แบบได้จากอีเวนต์แล้วกันนะอีเวนต์เปิดแคปซูลนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเก่งไหมครับ มาทำการรีวิวกันเลยคลิปวิดีโอนี้อาจจะแสงสว่างนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าผมเพิ่งปิดไอ้นี่ไปนะครับโอเคช่างมันวางนะครับ500นะครับวางไปปุ๊บนะครับผมท่ายืนเขาก็จะเป็นท่าแบบนี้นะครับอ่ะมีปีกนะฮะ คราวนี้ดูครับแอนิเมชันของเขา จะเป็นปล่อยแสงสีแดงไป ซึ่งก็โอเคตีเร็วนะครับตีเร็วแล้วก็ถ้าเวล175นะครับถ้าใครเอาไปเล่นนะแต่ผมแนะนำว่าอย่าทำเวล175ครับตัวนี้เก็บไปเลยเก็บไปเลยแต่ว่าอันนี้ผมรีวิว damage ให้ดูเฉยๆนะครับถ้าเวล175 damage ประมาณ 12,000 13,000 12,000ละประมาณนี้นะครับคราวนี้เรามาอัพกันดีกว่าครับผมขั้นแรกครับใช้เงินอยู่ที่ 3,000 ครับ damage เป็น 21,000แล้วก็ขั้นที่2ครับใช้เงิน 8,000 ครับ damage จะเป็น 55,000 ระยะนะครับจาก 40 นะครับจะเป็น 60 นะครับแอนิเมชันใหม่ครับว่า Crimson Lightning นะครับก็ดูครับระยะ โอเคระยะคือระยะตีกว้างขึ้นนะครับแต่ว่าตัว circle ที่โจมตีเนี่ยมันจะเท่าเดิมนะครับทุกคน อ่ะตอนนี้แค่2ขั้นนะครับก็ไป 11,000 แล้วเรามาดูซิว่ามันตีอะไรยังไง เอาเรียกสายฟ้าสีแดงลงมานะครับเป็นเหมือนพลังเวทหรืออะไรไม่รู้ไม่เคยดูนะฮะ จริงก็ดูแล้วแต่ดูไม่จบนะครับดูแค่พระเอกได้กันเล็ตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไอ้ที่มันเป็นแขนมังกรนะครับทุกคนใครชอบฉากไหนในอนิเมะนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแต่ว่าอนิเมะมันก็จะค่อนข้าง ก็น่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อัพต่อครับขั้นที่3นะครับใช้เงิน 10,000 ครับ damage จะเป็น 96,000 นะครับแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยเปลี่ยนใหม่ไหมและสำหรับแอนิเมชันนะครับก็คือแอนิเมชันเดิมครับแต่ว่าจะโจมตีแอร์นั่นเองนะครับเป็นไฮบริดครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นเวล175นะครับ damage ตอนนี้นะครับอัพไปแล้ว3ขั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 120,000 ประมาณ 200,000 ดิ 220,000 ประมาณนี้นะครับโอเคตอนนี้ตีแอร์ด้วยนะครับผมแอนิเมชันเดิมเรามาดูที่ขั้นสุดท้ายดีกว่าใช้เงิน 20,000 ครับ damage นะครับ90,000 จะเป็น 165,000 ระยะนะครับผมเนี่ยครับจาก60 จะเป็น 90 ครับแอนิเมชันใหม่ครับ Crimson Explosion ตัว Circle ที่ตีนะครับกว้างขึ้นแต่ตัววงก็กว้างขึ้นเช่นกันนะฮะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคตัวนี้ก็น่าจะวางได้8ตัวเหมือนกันครับถ้าเวล175นะครับ damage อยู่ประมาณ 340,000 ประมาณนี้นะครับ340,000เดี๋ยวขออนุญาตวางไอไว้เผื่อ buff เลยดีกว่าแต่ก่อนนั้นเราดูแอนิเมชันหนึ่งก่อน โอเคเป็นการเรียก บอล สีแดงออกมาระเบิดนะครับ ก็โอเคตัวละครนี้นะครับสะสมก็ดีนะไว้ขายในอนาคตแต่ว่าถ้าเอามาเล่นนะครับตัวนี้นะมันค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยก็คือdamage ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ตีแอร์ด้วยตัวมันตีไวระยะก็โอเคนะครับถ้า buff เนี่ยก็จะโอเคยิ่งขึ้นนะครับคราวนี้เรามา buff 250% กันดีกว่าว่ามันจะนี่ครับผมถ้าเวล1เนี่ยอยู่ประมาณ 570,000นะครับถ้าเป็น เวล175เนี่ยอยู่ประมาณล้านกว่าๆนะครับล้าน8ล้าน9ประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับทุกคนและนี่ก็คือ Rias นะครับผมตัวจากเรื่อง High School DxD นะครับแล้วก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ เรียกได้ว่าน่าจะแพงอยู่นะครับคือใครที่นึกไม่ออกนะครับใครที่มาเล่นทีหลังเนี่ยจะเหมือนกับอควานะครับที่เมื่อประมาณ2ปีหรือ3ปีที่แล้ว2ปีเนี่ย2ปีหรือ3ปีไม่รู้นะครับนั่นแหละนะครับเหมือนกันนะครับตัวละครนี้เป็นตัว limited เหมือนกันแต่ว่าอควานั้นเป็นตัวที่ limited กว่าคือมันนานมากแล้วแล้วก็หาได้น้อยมากนะครับคือตอนแรกผมกล่าวว่ามันอาจจะมีการสุ่มหรือเปล่าไอตัวอควาเนี่ยสุ่มคือไม่มีเลยครับตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ไม่มีอความาเพิ่มเลยตัวนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเช่นกันนะครับในวิดีโอนี้ก็ใครที่อยากจะหาตัวละครนี้ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็เล่นกันให้ สนุกนะครับผมสำหรับ All Star ในอัปเดตใหม่นี้นะครับในวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์นะครับผมในวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ชอบการ์ตูนเรื่องนี้ในฉากไหนมากที่สุดก็คอมเมนต์กันทีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ